สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ลายมือหมอย้ำว่าแม่น แค่หงายมือดูเส้นลายมือว่าเส้นไหนตรงกันบ้าง เป็นที่ทราบกันดีว่าลายมือของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งทุกคนก็ล้วนทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่มีใครที่จะมีลายมือเหมือนกันในโลกใบนี้ และในเรื่องของศาสตร์การทำนายดูดวงลายนิ้วมือนั้น สามารถบอกได้ถึงเส้นชีวิต เพียงดูเส้นทั้งสองข้างของสองฝ่ามือของเรานั่นเอง สำหรับวิธีการดูลายมือง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ชมกางฝ่ามือทั้งสองข้างให้มาแนบติดกัน แล้วสังเกตบริเวณเส้นตรงกลางนั้นว่าตรงกันหรือไม่ เพราะนั่นหมายความถึงความรักและชีวิตของคุณ หนึ่ง เส้นบนฝ่ามือเป็นเส้นเชื่อมต่อกันทั้งสองข้างในแนวนอน คุณเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่ง คนประเภทแบบคุณนั้นมีไม่มาก คุณเป็นคนที่มีความมานะบากบั่นในการใช้ชีวิต ในการพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน ไม่ว่าจะลำบากมากเพียงใด สุดท้ายคุณก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้เสมอ ในช่วงอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ชีวิตของคุณมักจะดีขึ้นเรื่อยๆ ตามเหตุและผลในการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดี แต่คุณมักเป็นพวกที่ไม่ค่อยแสดงออกให้คนอื่นได้รับรู้สักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบให้ชีวิตมีความวุ่นวาย ชอบใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆ สำหรับความรักของคุณก็จะเป็นความรักที่ค่อนข้างเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง บางครั้งก็ดี บางครั้งก็ไม่ดีแต่ในช่วงที่ผ่านมาเป็นความรักที่ไม่ดีเอาซะเลย เจอแต่ปัญหา เจอแต่คนที่พยายามจะเอาเปรียบ บางครั้งเราทำดีด้วย แต่สุดท้ายคนนั้นก็เสแสร้งแกล้งทำ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะออกไปจากชีวิตของคุณ เชื่อเถอะว่าคุณยังสามารถเจอคนที่ดีได้มากกว่านี้อีก สอง เส้นลายมือที่มือซ้ายต่ำกว่ามือขวา ตัวคุณเองนั้นมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนค่อนข้างที่จะชื่นชอบในตัวตนที่คุณเป็น เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างสนุกและจริงจังกับการใช้ชีวิต คุณเป็นคนที่ชอบความโรแมนติกแต่ไม่ชอบผูกพันสักเท่าไหร่ ทำให้ดวงความรักของคุณนั้นไม่ค่อยจะสมหวังในช่วงนี้ ในส่วนของเรื่องการเงิน เป็นเส้นที่บ่งบอกถึงความขึ้นขึ้นลงลงของการเงิน หากมือซ้ายใครมีเส้นการเงินที่ต่ำกว่ามือขวา แสดงว่าดวงการเงินของคนนั้นจะค่อนข้างดีในช่วงอายุมาก หากใครมีเส้นการเงินมือขวาต่ำกว่า แสดงว่าฐานะการเงินของคุณจะดีในช่วงอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี เป็นดวงที่ดีบ่งบอกถึงความมั่นคงในการรักใครสักคน รักแล้วรักจริง มีความซื่อสัตย์ในชีวิตคู่ แต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนหักหลัง ช่วงนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีคู่ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเนื้อคู่ในฐานะเดียวกัน ระดับสังคมเดียวกัน สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน สาม เส้นลายมือที่มือซ้ายสูงกว่ามือขวา คุณเป็นคนที่ใจเย็น ถือว่าเยือกเย็นก็ว่าได้ เป็นคนที่มีความจริงจังในการใช้ชีวิต บุคลิกของคุณเป็นบุคลิกที่แตกต่างกับเส้นลายมืออื่นมากๆ เพราะตัวของคุณนั้นเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริง ไม่พูดมาก ไม่ชอบอวดร่ำอวดรวย ไม่ชอบออกหน้าออกตาทางสังคม โดยความที่ตัวของคุณเป็นคนที่แสดงให้เห็นถึงความมีมาด มีความสุขุม ใครหลายๆคนก็ต่างเกรงอกเกรงใจ สำหรับในเรื่องของความรักแล้วนั้น คนที่มีลายมือเส้นแบบนี้ เป็นคนที่หยิ่งพอสมควรในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยยอมอ่อนข้อให้กับอีกฝ่ายสักเท่าไหร่ แต่หากคนที่มีลายมือเส้นแบบนี้ ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือลองเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะเห็นได้ทันทีว่า คนที่คุณอยู่ใกล้ด้วย จะยิ้มร่าเริง จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามชีวิตที่คุณเปลี่ยน ลองปรับเปลี่ยนตัวเองดู แล้วจะพบกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องนี้ก็ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณผู้ชมก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์โพสสาระ ดอท คอม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ